ใครที่มีหนี้มีสินแล้วก็ไม่รู้อีแก้ปัญหาพันพลือดีนะคะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้เขากำลังจะมีกิจกรรม มหกรรมไกลเกลี่ยหนี้สินครัวเรือนครั้งที่สามและยุติธรรมพบประชาชนค่ะรายละเอียดจะเป็นพันพือนะคะ วันนี้เราจะได้รวมพูดคุยกับท่านประพันธ์เอี่ยมปลัดยุติธรรมจังหวัดสงขลาตอนนี้อยู่ในสายกับพี่รับขับข้าวแล้วด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณดีด้าครับ คุณส้มโอครับผม
ค่
ค่
ผม
ะ
ยุติธรรมจังหวัดสงขลาครับผม
ะ
ค่ะหัวหน้าค่ะเรื่องของปัญหาหนี้สินในพื้นที่จังหวัดสงขลาเนี่ยถามเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นหนี้ประเภทไหนคะ
ครับผมขอขออนุญาตกลับเรียนนี้นะครับ ตอนนี้ในจังหวัดสงขลาเราเนี่ย เราจะมีหนี้สินเกี่ยวกับหนี้สินกยศนะครับหนี้สินที่เป็นหนี้ของการเช่าซื้อรถยนต์นะครับ
อื ม
เช่นหรือหนี้สินที่เป็นหนี้นอกระบบต่างๆนะครับ ในในจังหวัดสงขลาเนี่ยเราก็ยังมีอยู่เป็นจำนวนมากอยู่ครับผม
ค่ะ
ค่ะ ค่ะหัวหน้าค่ะทีนี้เนี่ยค่ะพูดถึงมหกรรมไกล่เกลี่ยสินค้าครัวเรือนที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ กิจกรรมนี้ค่ะจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สินครอบคลุมหนี้ประเภทไหนบ้างคะ
ครับผมขออนุญาตกราบเรียนเบื้องต้นเลยนะครับ ตามวัตถุประสงค์ของการไกล่เกลี่ยงานการจัดมหกรรมในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
อันอันนี้ก็จะเป็นสืบเนื่องมาจากท่านนโยบายของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ นายกรัฐมนตรีนะครับ ที่ ท่านประกาศให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเป็นปีแห่งการแก้ไขปัญหาหนี้สินหนี้ครัวเรือนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในประเด็นการแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนตามนโยบายของท่านเนี่ยทางกระทรวงยุติธรรมครับ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ ท่านสมศักดิ์เทพสุทินก็ได้กรุณามอบหมายให้ทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัด และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทั่วประเทศจัดมหกรรมการไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนขึ้นนะครับ
ค่ะ
โดยครั้งของเราเนี่ยจังหวัดสงขลาเป็นการจัดครั้งที่สามนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีการจัดมาแล้วตั้งแต่กรุงเทพนะครับตั้งแล้วก็ไปที่นครราชสีมาเมื่อวันที่สิบแปดนี้
อืม
แล้วก็จังหวัดสงขลาของเราจะดำเนินการจัดในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมก็คือพรุ่งนี้ครับ ท่านก็ณที่เซ็นทรัลหาดใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็ชั้นห้านะครับ
ค่ะ
ท่านมีการแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนเนี่ย แล้วก็หนี้สินต่างๆเนี่ยอยู่ในแปดประเด็นก็คือนะครับ ประเด็นแรกก็คือเป็น หนี้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับ แล้วก็ สองก็คือการไกล่เกลี่ยและปรับโครงสร้างหนี้นะครับ ของผ่านกลไกของธนาคารแห่งประเทศไทยครับ
ค่ะ
อันที่สามก็คือการแก้ปัญหาหนี้เช่าซื้อรถยนต์และจักรยานยนต์นะครับ
ค่ะ
อันที่สี่ก็คือปัญหาหนี้สินข้าราชการโดยเฉพาะ ครับข้าราชการ ต่างๆที่ที่เป็นหนี้สินไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือเป็นหนี้ นอกระบบในระบบต่างๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ประการที่ห้าก็คือการปรับลดโครงสร้าง และเพดานดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมนะครับ ในการ เป็นหนี้เป็นสินต่างๆจากสถาบันการเงินต่างๆนะครับเราก็มีให้บริการเรื่องที่หกคือการแก้ไขปัญหาหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับประการที่เจ็ดก็คือการแก้ไขปัญหาของการ
ค่ะ
กู้ของแหล่งเงินทุน เอส เอ็ม อี ต่างๆนะฮะและประการที่แปดประการสุดท้ายก็คือการปรับขั้นตอนกระบวนการของการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้แก่ประชาชนที่เข้าร่วมงานครับผม
ค่ะ
อืมอย่างเป็นแปดประการแปดอย่างทีนี้อย่างทั้งหมดแปดอย่างที่ครอบคลุมเนี่ยกลุ่มเป้าหมายที่เราวางไว้จะเป็นกลุ่มไหนคะ
ค่ะ
ครับผมกลุ่มเป้าหมายของเราคือประชาชนทั่วไปหรือที่เป็นหนี้เป็นสินนะครับหรือต้องการปรึกษาปัญหากฎหมายต่างๆเรื่องการกู้ เงินการยืมเงินการเป็นหนี้บัตรเครดิตหรือการเป็นหนี้ของเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์เป็นหนี้แหล่งเงินทุนเงินกู้ต่างๆนะครับสามารถเข้ารับการช่วยเหลือหรือคำปรึกษาแนะนำได้นะครับโดยการจัด
อื
ค่ะ
งานครั้งนี้
ม
เราจะมีสถาบันการเงินต่างๆนะครับที่มา มาพูดคุยแล้วก็มาเสนอข้อ ทางออกต่างๆให้กับลูกหนี้และก็ประชาชนทั่วไปนะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นทางกรมคุ้มครองสิทธินะครับก็จัดการไกล่เกลี่ย นะฮะโดยเรามีผู้ไกล่เกลี่ยเพื่อทำหน้าที่ไกล่เกลี่ย ปัญหาต่างๆให้กับประชาชนทั่วไปแล้วถ้าเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้กยศเนี่ย
อืม
ทางสำนักงานบังคับคดีนะฮะโดยกรมบังคับคดีก็มีเจ้าหน้าที่มาคอยรับบริการกับท่านประชาชนทั่วไปครับผมไม่ไม่จำกัดครับท่านใดที่มีปัญหาต้องการปรึกษาปัญหาต่างๆสามารถเดินเข้าไปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้
ค่ะ อืม
หนี้เรื่องของหนี้หรือเป็นหนี้ บัตรเครดิตนอกระบบในระบบต่างๆรวมทั้งการมีปัญหากฎหมายต่างๆเราก็ให้คำปรึกษาแนะนำได้ครับผม
ค่ะ
อืมค่ะทีนี้ที่ที่หัวหน้าบอกเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะว่าจะมีแปดประเภทใช่ไหมคะทีนี้ภายในงานเนี่ยค่ะจะมีหน่วยงานไหนบ้างที่จะมาอ่าให้การร่วมให้คำปรึกษาให้กับประชาชนในด้านต่างๆอะค่ะ
อ๋อขอบคุณครับอันนี้ก็จะเป็นหน่วยงานขออนุญาตกราบเรียนเลยครับเราได้รับความร่วมมือจาก หน่วยงานต่างๆนะครับทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนนะครับอย่าง
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับเรามี จาก สำนักงานกยศนะครับแล้วก็มีจากสถาบันการเงินต่างๆไม่ว่าจะธนาคาร
ค่ะ
ออมสินธนาคารกรุงไทยนะครับธนาคาร อิสลามนะครับอันนี้ก็จะมาร่วมในการพูดคุยปัญหานะครับนอกนั้นก็จะมีบริษัทห้างร้านต่างๆที่เป็นสถาบันการเงินนะครับก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาร่วม
ค่ะ
พูดคุยแล้วก็หาทางออกร่วมกันกับลูกหนี้ครับผม
อืมก็จะมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของที่พี่น้องประชาชนจะเป็นหนี้นะคะทีนี้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้กับการเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็จะเกิดเกิดขึ้นภายในงานเนี่ยทั้งเรื่องของก่อนฟ้องแล้วก็หลังฟ้องตรงนี้ค่ะมันจะเป็นยังไงคะ
อืม ค่ะ
ครับผมกรณีการไกล่เกลี่ยนะครับก่อนก่อนฟ้องก็คืออย่างเป็นกรณีของการมีปัญหาที่ เป็นหนี้สินกับทางสถาบันการเงินนะครับแล้วก็ไม่สามารถ
ค่ะ
ใช้หนี้ผ่อนชำระหนี้ได้ตามกำหนดระยะเวลานะครับแต่แต่ขั้นตอนนี้ยังไม่ถึงกับที่สถาบันการเงินเนี่ยเขา สั่งส่งเรื่องไปขอให้ทางศาล ฟ้องมีคำพิพากษานะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นส่วนที่สามารถพูดคุยกันก่อนได้นะครับโดยที่ทางทางลูกหนี้เนี่ย
ค่ะ
เมื่อเป็นหนี้แล้วนะแต่ไม่มีเงินผ่อนชำระหรือขาดงวดขาดชำระไปจนธนาคารหรือสถาบันการเงินเขามีหนังสือแจ้งเตือนไปแต่ยังไม่ทันฟ้องนะครับก็มาพูดคุยเจรจา
อืม
ไกล่เกลี่ยกันนะครับหาข้อตกลงหาข้อยุติร่วมกันครับ
ค่ะ
ส่วนการการ การหลังฟ้องนะครับหลังมีคำพิพากษานั่นก็คือการที่ทาง สถาบันการเงินหรือเจ้าหนี้เนี่ยฟ้องแล้วนะครับฟ้องแล้วศาลมีคำพิพากษาให้ชดใช้ หนี้ตามกำหนดระยะเวลาหรือตามมูลค่าหนี้ที่บอกให้ชดใช้ตามข้อตกลงตามคำสั่งศาลนะครับแต่ตรงนี้ ระหว่างที่จะผ่อนชำระหรือ บางรายอาจจะเป็นการที่จะศาลสั่งให้ขายทอดตลาดทรัพย์สินอะไรเงี้ยซึ่งจะอยู่ในความรับผิดชอบดูแลของสำนักงานบังคับคดีครับประชาชนก็สามารถ
ค่ะ อืม
มายื่นเรื่องขอไกล่เกลี่ยเพื่อระงับหนี้ก่อนหรือมาทำข้อตกลงมาเจรจาเพื่อ ทำ อ่าเขาเรียกอะไรครับคือยืดระยะเวลาหรือมีข้อตกลงจะซื้อ
อืม
สินทรัพย์ของตนเองคืนอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับอันนี้เราก็
ค่ะ
ค่ะ
มีให้บริการนะครับผม
อืมทีนี้อยากให้หัวหน้าพูดถึงประโยชน์ที่ประชาชนที่มาร่วมงานนี้ค่ะ
อืม
ที่เขาจะได้รับในกรณีก่อนฟ้องเนี่ยค่ะ
ครับผมกรณีการ เป็นหนี้ก่อนฟ้องนะครับก่อนก่อนพวกเราที่เป็นลูกหนี้ครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วทั่วไปหรือเป็นผู้ที่คิดจะเป็นหนี้เป็นสินก็ดีนะครับถ้า
ค่ะ
วันที่ท่านมาร่วมงานกับเรานะครับเราจะมีการที่พูดจาตกลงกันนะครับเพราะว่าการขึ้น
อืม
เมื่อเป็นหนี้แล้วนะครับเราต้องเข้าใจว่าเราก็ต้องชดใช้แต่ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาอุปสรรคอะไรที่ไม่สามารถผ่อนชำระได้ตามกำหนดเวลานะครับอันนี้ก่อนที่จะถูก
ค่ะ
เจ้าหนี้ฟ้องเนี่ยเราก็มาพูดคุยมาตกลงกันก่อนนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยสำหรับประชาชนทั่วไปนะฮะ
ค่ะ
อืม
ฮะท่าน
ค่ะ
อาจจะมีการพูดคุยเจรจายืดระยะเวลาขยายเวลา
อืม
หรือผ่อนชำระให้มันน้อยลงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับสามารถมาทำได้แล้วก็มาหาทางออกร่วมกันครับผมก็อยากเชิญชวนให้ชาวบ้านประชาชนทั่วไปได้รับรับรู้รับรู้รับทราบและมาร่วมงานครับผม
ค่ะ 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 อะทีนี้อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นในกรณีก่อนฟ้อง
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นในส่วนของชั้นบังคับคดีหรือว่าหลังฟ้องล่ะคะ พี่น้องประชาชนที่ไปร่วมเจรจาเนี่ยจะได้ประโยชน์หรือว่าจะมีทางออกยังไงบ้างคะ
ครับกรณีหลังบังคับหลังคำพิพากษานะครับก็จะเห็นได้ว่าบางบางรายเนี่ยเมื่อคำพิพากษาออกแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็จะมีการสั่งให้ยึดทรัพย์ขายทอดตลาด
ค่ะ อืม
ของทรัพย์สินนะครับของลูกหนี้นะฮะอาจจะเราอาจจะได้ได้ยินข่าวกันทั่วๆไปว่า
ค่ะ
ตอนนี้ศาลสั่งให้ขายทอดตลาดทรัพย์สินของลูกหนี้เช่นบ้านที่ดินรถอะไรต่างๆเนี้ยก่อนที่จะมีการซื้อหรือมีการขายทอดตลาดออกไปนะครับช่วงระหว่างที่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ทางทางกรมบังคับคดีอยู่ระหว่างการขายทอดตลาดนะฮะซึ่งถึงจะเป็นการขายแล้วสองครั้งสามครั้งแต่ยังขายไม่สำเร็จเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ลูกหนี้ครับสามารถมายื่นเรื่องขอให้ทำข้อตกลงหรือระงับการขายไว้ก่อนได้นะครับเพื่อทำข้อตกลงแล้วก็หาทางออกร่วมกันครับผม
อื
ค่ะ
มจะได้เห็นทางออกมากขึ้นนะคะ
อืมค่ะ อืมทีนี้ค่ะ
ครับผม
หัวหน้าค่ะอยากให้หัวหน้าเนี่ยพูดอ่าเรียกว่ากิจกรรมภาพรวมของกิจกรรมการไกล่เกลี่ยหนี้ครัวเรือนเนี่ยค่ะว่าประชาชนที่ไปร่วมเนี่ยเขาจะได้อะไรจากการร่วมกิจกรรมนี้บ้างคะ
ครับผมขอบคุณครับประการแรกที่ท่านที่จะเข้าไปร่วมกับกิจกรรมไกล่เกลี่ยครับหนี้สินครัวเรือนและก็มหกรรมยุติธรรมพบประชาชนของจังหวัดสงขลานะครับซึ่งเราจะจัดในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือวันพรุ่งนี้นะครับท่านที่มาร่วมงานนะครับก็จะได้ประโยชน์มากมายนะครับโดยเฉพาะท่านที่มีปัญหาหนี้สินต่างๆที่ไม่สามารถหาทางออกหรือทางแก้ไขได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรายินเรากระทรวงยุติธรรมนะครับจะยินดีที่จะให้คำปรึกษาแนะนำรวมทั้งหาแหล่งเงินกู้หาแหล่งเงินทุนต่างๆนะครับเพื่อให้ท่านได้มีโอกาสผ่อนชำระหนี้ให้ได้ตามมูลค่าหนี้ที่เหมาะสมนะครับมีการพูดคุยตกลงกับสถาบันการเงินเช่นบริษัทไฟแนนซ์รถยนต์ต่างๆนะครับซึ่งกรุณาให้ความร่วมมือมามาร่วมงานกับเราด้วยนะครับสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยเราก็จะได้มีการพูดคุยเพื่อขยายเวลาหนี้การชำระหนี้สินต่างๆนะครับรวมถึงหาแหล่งเงินกู้ที่จะสามารถมาชดใช้หนี้เดิมในอัตราที่เหมาะสมเป็นธรรมนะครับอันนี้เราเราก็จะมีให้บริการให้รวมทั้งปัญหากฎหมายต่างๆที่เกิดจากการเป็นหนี้เป็นสินการกู้ยืมทั่วไปหรือเป็นปัญหาทั่วๆไปนะครับของชาวบ้านของประชาชนใน
ค่ะ อืม
จังหวัดสงขลาหรือจังหวัดใกล้เคียงเราที่มาร่วมงานนะครับก็สามารถมาพูดคุยเจรจากันได้หรือมาขอคำปรึกษาจาก ที่ปรึกษากฎหมายหรือสถาบันการเงินต่างๆได้ครับเราเปิดโอกาสให้มีการเป็นการให้บริการฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม
ค่ะ อืม ก็เหมือนกับจะทำให้ประชาชนมีทางออกในการที่จะแบบไกล่เกลี่ยหนี้ของตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ อืม
นั่นก็คือในส่วนของมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้อย่างหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็ได้มีการจัดกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมด้วย นั่นก็คือยุติธรรมพบประชาชน ทีนี้หน่วยงานที่จะไปให้บริการ หรือว่าการให้บริการเนี่ยจะมีเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน่วยงานก่อนอื่นต้องขอขออนุญาตกราบเรียนว่ากระทรวงยุติธรรมเรานะครับมีหน่วยงานที่ อยู่ในสังกัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเป็นหน่วยงานเป็นสิบแยกเป็นสิบหน่วยงานด้วยกันนะครับหน่วยงานหลักๆแต่หน่วยงานหลักๆในพื้นที่ของเราเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
เช่นสำนักงาน ยุติธรรมจังหวัดนะครับซึ่งมีหน้าที่ให้การปรึกษาคำให้คำช่วยเหลือกับประชาชนในการอำนวยความยุติธรรมในการจัดหากองทุนยุติธรรม ในการแก้ไขปัญหา กรณีเป็น มีคดีความต่างๆหรือไม่มีเงินประกันตัวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หรือการให้ความช่วยเหลือด้านถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนการให้ความช่วยเหลือเรื่องการให้ เงินสนับสนุนการจัดโครงการให้ความรู้ด้านกฎหมายต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นสำนักงานยุติธรรมที่เราให้บริการอยู่นะครับมีหน่วยงานของ
ค่ะ
ดี เอส ไอ ครับกรมสอบสวนคดีพิเศษซึ่งมีพื้นที่
อืม
ศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษภาคเก้าของเราก็มีอยู่ที่จังหวัดสงขลาเรานะครับก็จะให้คำปรึกษาเรื่องคดีพิเศษต่างๆเรื่องปัญหาเรื่อง แชร์ลูกโซ่หรือการเป็นหนี้เป็นสินเจ้า ดี เอส ไอ เขาก็จะมีศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้นะครับคอยให้คำปรึกษาแนะนำอยู่ครับรวมกระทั่งกรมคุมประพฤตินะครับซึ่งจะมีหน้าที่รับผิดชอบดูแลของ ผู้ที่ถูกคุมประพฤติต่างๆนะครับการใช้ ระบบการ ดูแล ทั้งก่อนปล่อยหลังปล่อยนะครับอันนี้ก็ ท่านสามารถมาศึกษาแล้วก็มาขอศึกษารายละเอียดให้คำปรึกษาต่างๆกรณีการเมาแล้วขับ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็มีให้การบริการมีให้คำปรึกษารวมทั้ง นะ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับก็จะมีการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาว่าสิ่งใดสามารถ
ค่ะ
ทำได้หรือสิ่งใดทำไม่ได้พืชกระท่อมตอนนี้เป็นสามารถทำอะไรได้บ้างกัญชาอะไรทำอะไรได้บ้างอันนี้เราก็มีการให้ความรู้อยู่นะครับรวมทั้งและก็มีหน่วยงานอื่นๆในในพื้นที่มากมายที่สำคัญก็คือหน่วยงานที่เป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
แม่งานหลักของงานนี้ก็ได้แก่กรมบังคับคดีกับ
ค่ะ
กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพครับซึ่งกรมบังคับคดีก็อย่างที่เรียนไปเบื้องต้นว่าอันนี้ก็รับศึกษาปัญหาหนี้บัตรเครดิตหนี้กยศนะครับแล้วก็รวมกระทั่งการขายทอดตลาดต่างๆนะครับรวมทั้งการที่เป็น
อืม
ทำสัญญา จำนองจำนำขายฝากอะไรแล้วมีปัญหาที่จะต้องการคำปรึกษาทางกรมบังคับคดีก็จะคอยมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาอยู่นะฮะและอีกส่วนหนึ่งก็คือกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งมีหน้าที่ที่จะดูแลช่วยเหลือนะครับแก้ไขปัญหาหนี้สินต่างๆรวมทั้งการที่ประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับตกเป็นผู้เสียหายนะฮะก็เราก็จะมีการให้ความช่วยเหลือมีการดูแลนะครับมีการ
ค่ะ
จ่ายเงินเยียวยาค่าตอบแทนผู้เสียหายนะกรณีที่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมนะเช่นถูกฆ่าถูกแทงถูกฟันถูกข่มขืนกระทำชำเราหรือท่านเดินอยู่ดีๆแล้วถูกลูกปืนตกใส่ไม่สามารถ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ดูแลหรือจับกุมหรือหาคนกระทำผิดได้หรือได้หรือจับคนกระทำผิดได้ก็ตามนะครับเราทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเราก็มีการจ่ายเงินเยียวยาให้กรณีผู้บาดเจ็บเนี่ยเราก็จ่ายได้
ค่ะ
นะครับก็ประมาณ ห้าหมื่น บาทแต่ถ้าเสียชีวิตเนี่ยเราก็จะมีเงินจ่ายให้กับผู้เสียชีวิตนะครับ
อื ม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ค่ะ
บาทอันนี้เป็นเป็นเป็นการช่วยเหลือของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพหรือท่านอาจจะมีการที่ว่า
ค่ะ
ตกเป็นจำเลยในคดีอาญาต่างๆนะครับแล้วก็ศาลยกฟ้องคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว ท่านตกเป็นแพะนะครับท่านก็สามารถมายื่นรับเงินช่วยเหลือเยียวยาได้นะครับทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพก็จะมีจ่ายเงินค่าชดเชยเยียวยาให้ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะให้การดูแลช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วที่สำคัญตอนนี้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับก็มี
ค่ะ อืม
กฎหมายอยู่อีกฉบับหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นเรื่องใหม่ก็คือพรบไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับซึ่งมีการจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทภาคประชาชนเนี่ยโดยจังหวัดสงขลาของเราในตอนนี้
ค่ะ
ทั้งสิบหกอำเภอเรามีอยู่ทั้งสิ้น
ค่ะ
ยี่สิบสาม ศูนย์นะครับกระจายอยู่ทุกอำเภอนะครับซึ่ง
อืม อืม
ในงานนี้ก็จะมาร่วมกิจกรรมด้วยมีการออกบูธนะครับ
ค่ะ
ได้รับความร่วมมือจากศูนย์ไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทภาคประชาชนมาออกบูธประชาสัมพันธ์ภารกิจและก็ขั้นตอนวิธีการไกล่เกลี่ยนะครับอันนี้ก็จะมีการให้ความรู้ต่างๆกับประชาชนผู้มาร่วมงานครับผม
ฟังดูแล้วมีหลายกิจกรรมเลยนะคะ แล้วก็ล้วนเป็นกิจกรรมที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สุดท้ายค่ะ ย้ำวันเวลาแล้วก็สถานที่เพื่อจะให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมงานกันค่ะหัวหน้า
ครับผมขอบพระคุณครับครับงานเราจัดขึ้นนะครับเรียกชื่อว่างานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนนะครับครั้งที่สามและจังหวัดสงขลาและยุติธรรมพบประชาชนนะครับที่เรากำหนดจัดขึ้นในวันพุธที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ณ
ค่ะ
หาดใหญ่ฮอครับชั้นห้าเซ็นทรัลหาดใหญ่นะครับอันนี้เราเปิดให้ท่านผู้สนใจหรือลูกหนี้ทุกท่านนะครับหรือผู้ที่มีปัญหาด้านกฎหมายต้องคำต้องการคำปรึกษาแนะนำปัญหาด้านกฎหมายต่างๆหรือต้องการขอรับความช่วยเหลือนะครับการไกล่เกลี่ยหนี้สินต่างๆนะครับสามารถมาร่วมงานได้นะครับโดยทุกท่านเนี่ยสามารถ
ค่ะ
walk in เข้ามาเดินเข้ามาได้เลยนะครับเราไม่ไม่มีคิดค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นการบริการของกระทรวงยุติธรรมและก็หน่วยงานสถาบันการเงินต่างๆนะครับที่จะมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ร่วมงานมากมายนะครับโดยมีข้อแม้ว่าอยู่อย่างเดียวครับคือผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยขอขอรบกวนท่านได้แสดงผลการตรวจ
ค่ะ
เอทีเค
อืม
นะครับตามมาตรการของจังหวัดสงขลาเรานะครับเรื่องการ
ค่ะ
ค่ะ
ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยครับก็มีผลการตรวจ เอ ที เค มาแสดงนะครับผลนั้นต้องตรวจมาไม่เกิน
ค่ะ
เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลยครับแล้วก็ต้องมีผลการฉีดวัคซีนมาแล้วไม่น้อยกว่า สอง เข็มนะครับท่าน
ค่ะ
ค่ะ
งานจะเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเป็นต้นไปนะครับ
อืม ค่ะ
ท่านที่ประสงค์จะมายื่นเรื่องขอไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทหรือมาปรึกษาปัญหาหนี้สินต่างๆในครัวเรือนที่เกิดขึ้นโดยที่เราตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีหรือเป็นหนี้สินนอกระบบนะครับ
ค่ะ
เรากู้เงินนอกระบบมาแล้วแต่ไม่ติดขัดไม่สามารถชดใช้เขาได้ตามกำหนดเจ้าหนี้ทวงอยู่บ่อยๆนะครับอันนี้
อืม ค่ะ
หรือเป็นหนี้สินอื่นๆก็ตามนะครับถ้ามาขอรับคำปรึกษาแนะนำได้เรามีเจ้าหน้าที่ไว้บริการนะครับ
อืม
ทั้งนี้ตั้งแต่ เก้าโมงเป็นต้นไปจนถึง สิบ ช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาครับของวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ
ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ
ค่ะ
หาดใหญ่หอชั้นห้าครับเซ็นทรัลหาดใหญ่ครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะหัวหน้าค่ะ
อืม
วันนี้ที่มาบอกกิจกรรมดีๆที่จะเป็นทางออกให้กับพี่น้องประชาชนที่
ค่ะ
มีหนี้สินในครัวเรือนด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีกิจกรรมจากยุติธรรมที่จะไปพบปะพี่น้องประชาชนที่จะไปให้คำปรึกษาในด้านต่างๆด้วยนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือท่านยุติธรรมจังหวัดสงขลานะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่จะ
อืม
เขาเรียกว่าไปทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีทางออกมากขึ้นหลายคนอาจจะมืดมนอยู่ว่าตอนนี้ฉันมีหนี้สินอยู่
อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
รายรับรายจ่ายอาจจะไม่สมดุลกันหนี้สินที่มันพอกพูนไปตอนนี้มันอาจจะไปถึงขั้นที่เขาเรียกว่าเข้าชั้นบังคับคดีหรือว่าอาจจะอยู่หลังฟ้องแล้วไม่รู้จะแก้ปัญหาปัญหา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็สามารถไปที่งานนี้ได้นะคะมหกรรมไกลเกลี่ยหนี้สินครัวเรือนครั้งที่สามและยุติธรรมพบพี่น้องประชาชนนะคะวันที่ยี่สิบสามก็คือตอนเช้านะคะที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นั่นเองตั้งแต่เก้านาฬิกาเป็นต้นไปเลย
อืม ค่ะ อืม แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก่อนเข้างานนะคะ จะต้องแสดงผลตรวจ
อืม
เอ ที เค แล้วก็ผลของการฉีดวัคซีนอย่างน้อย
อืม
สอง เข็มด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมปฏิบัติตัวตามมาตรการอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ